โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Thank you thank you so much Rob thank you thank you so much. <laughs> I'm ve- I'm I'm very glad at uh you you like you like me. เย็นเย็นดี เหนือแปลมาเร็วๆลูกเร็วๆเหนือแปลมาเขา <laughs> เหนือทำมาทำตัวการ์ตูนอะไรมาน่ะเหนือ <laughs> พี่ว่าจะลงแล้วนะเหนือมันได้ชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่อีกทีเนาะฮัลโหลโวโวทีนโวทีนโวทีนเหรอฮัลโหลจะให้ยาวไปทำไมเล่าคอยรักษาประเทศชาติ เด้อย่ายว่าสันเด้อเด้อย่าม ดูแลดูแลดูแล take care เจ้าของ take care เจ้าของนำไอ้ไก่ปืน วิสวิส name I my name Sue อืมปาตีสวัสดีค่ะปาตี <laughs> เลิฟยี่สิบเอ็ดสวัสดีเจ้ามาดามซูปาตีไม่เห็นหลายวันเลยสบายดีไหมหนูก็ไม่ได้ไปหาปาตีเลยนะจะว่าไป ขอบคุณทั้งสามสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด love ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องชาติไม่อยากเขียนนะนะ <laughs> ใช่ไหม สบายดีเจ้า สบายดีป้าตี สบายดีค่ะป้าตีพอลงละอันย่ามันอันเหลือสิบแปดคนหนึ่งพอดีได้ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยค่อยเว้ากันใหม่มือรุ่น ค่อยเนาะสวัสดีค่ะฮาคูฮาคูสิบสองนี่คือการประท้วงอย่างสงบที่เราทำ เพิ่นลง เพิ่นลงไลฟ์ไป ลงลิงก์ไปหาเพิ่นก็บ่ได้ตอนนี้ ไม่อยากเขียนก็ไม่ต้องเขียนนะว่าซั่นว่า อ่า คุณหัวใจและไกลปืน สวัสดีเจ้า จากป้าตี ฮ่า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  กันยาว่าซั่นว่า โอเคเนาะค่ะเนาะ อ่า ขอบคุณทั้ง ยี่สิบ ล้านดวงใจที่อยู่กับ อ่า Sue DK มาดาม นอร์เวย์ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง love นะคะ อ่า สิขอลงเวทีแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามาให้กำลังใจ Thank you for watching. Thank you for support uh, support me my channel, everyone, everybody. uh, see you tomorrow, everyone. ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะกำอ้าวลงละเออมันได้ชั่วโมงแล้วอ่ะป้าตีเออ ถ้าแขกมาสักเป็นร้อยๆยังอยู่อยู่นี่จะอยู่นานอยู่ป้าตีอ่า see you next next time. อ่า thank you, thank you อ่า Rob, thank you so much at you come support me my channel. Thank you go with me. Thank you everyone. thank thank you อ่า thank you ไอ้ไก่ปืน thank you ป้าตีอ่า thank you อัญญาแล้วก็เหนือไว้เจอกันตอนดึกอีกเด้อ แล้วก็ขอบคุณอีกหลาย ๆ คนเนาะค่ะเนาะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ เอ่ยนาม แต่ก็ขอขอบคุณมัดรวมนะคะเนาะขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย หวังว่าจะทำให้จะทำในวันพรุ่งนี้ทำค่ะทำ yeah, sure. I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  like every day every day uh, uh same same time same time, but um about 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 time here. I hope you understand me, Rob. Bye bye.